สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะจ้า แล้วก็อยู่ต่างประเทศเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเที่ยวมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ หลังจากที่แบบน้ำบ่ได้มานะ เป็นเวลาพี่น้องประมาณ3 เดือน กะมี FC เนาะหลายคนเรียกร้องมาว่าสนามคือบ่มาถ่ายสนามบินสุวรรณภูมิให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นหาโอกาสเด้อพี่น้องเอ้ยหาจังหวะหาเวลาเนาะมื้อนี้ก็ว่างหั้นนะก็เลยมาพี่น้อง ก็เลยได้มาเนาะทุกคนเนาะได้มาสนามบินอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งความกว้างใหญ่เนาะของสนามบินสุวรรณภูมินำกันทุกคน หลังจากที่เราบ่ได้มาประมาณ3 เดือนเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันว่าสิเจอหยังแหน่มื้อนี้สิเจอดาราบ่สิเจอคนดังบ่หรือว่าสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะกะมาเบิ่งมาชมนำกันเลยทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านล่างนะคะทุกคน สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นสนามบินที่ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยก็สวยมากนะคะโอ้ข้างบนก็แบบใหญ่มากอะพี่น้องงุ่มมากพี่น้องเอ้ยเพื่อ FC เนาะเราก็มาแหล้วเพราะว่า
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน
โอ้แบบนี้เพิ่นก็มีบอกเด้อพี่น้อง
Walkway.
เพิ่นมีบอกให้เราแบบระวังสินะก่อนจะสิ้นสุดทางเลื่อนอิหยังประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศด้านหน้าสนามบินให้พี่น้องเบิ่งเนาะว้าพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าเนาะจ้า มารอบก่อนนำบ่ได้ออกมาถ่ายข้างหน้าให้พี่น้องเบิ่งส่วนหลายจะถ่ายแต่ด้านในเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้านะคะทุกคน สนามบินคือใหญ่มากเลยคนก็เยอะมากนะคะพี่น้องป๊าดที่โถกว้างใหญ่ไพศาลอีหลีอันนี้พี่น้องเอ้ยพู้โอ้อุ๊ยเครื่องบินขึ้นแล้วพี่น้องพู้ลำบักใหญ่หนึ่ง มาตามคำเรียกร้องของ FC เด้อจ้า ขอมาหลายแล้วเนาะเพราะว่าน้ำก็เคยมาอยู่เทื่อนึงมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะหลังจากหั้นก็บ่ได้มีเวลามาเลย เพราะว่ามันอยู่ไกลบ่อนเราพักเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าเนาะค่ะ ไปบัดนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศด้านในเนาะว่าสิคึกคักส่ำใด ว่าสิเจอผู้บ่าวอิสราเอลหรือบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าล่าสุดก็คือตอนนี้มีแต่ผู้บ่าวอิสราเอลเลยนี่ พี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะจ้า อยู่ภายใน สถานี <laughs> บ่แม่นสถานีเว้าผิดขอโทษขออภัยตอนนี้เราก็อยู่ด้านในเนาะ อยู่ด้านใน สนามบินเด้อพี่น้องเด้อสนามบินสุวรรณภูมินะคะ อ๋อพี่น้อง คนหลายอีหลีพี่น้องเบิ่ง ป๊าดติโธ่ ป๊าดพี่น้อง คนหลายอีหลีเนาะ ที่สำคัญคือสะอาดมากค่ะพี่น้องคนสิหลายก็ คนสิหลายปานใดแต่ว่าสนามบินก็ยังสะอาดคือเก่าเนาะน่าจะแพ็กของกลับประเทศพี่น้อง นี่ทุกคน นี่นะคะ เป็นบรรยากาศอยู่ ในสนามบินเด้อพี่น้องเด้อ คึกคักมากค่ะ คนก็หลายหลายพี่น้อง เนาะ กว้างใหญ่จริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งบรรยากาศทางพุ่นเนาะ แล้วก็สิพาขึ้นไปเบิ่งเครื่องบินอยู่ข้างบนนะพี่น้องมันจะมีบ่อนที่ให้เราแบบ อิหยังเกาะขึ้นไปเบิ่ง หรือว่า มาแบบมาเบิ่งเครื่องบินอิหยังซี้น่ะก็ได้มันจะมี บ่อนให้เราเบิ่งอยู่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเลาะ ชมบรรยากาศก่อนเด้อค่ะ สนามบินใหญ่อีหลีพี่น้องกว้างใหญ่จริงๆนะทุกคน ผู้ว่าฝรั่งก็สิบ่ย่างตามเราได้บ่จักคนสองคน โอ้อันนี้เป็นขาออกนะคะทุกคน โซนนี้จะเป็นขาออกเนาะพี่น้องเนาะ ขาเข้าน่าจะเป็นทางนู่นมั้งพี่น้อง เข้ามาในสนามบินนี่ อันดับแรกเลย แอร์เย็นเย็นพี่น้อง แบบ แอร์เย็นฉ่ำเลยอะ สองก็คือสะอาด เหลื่อมพิ้งเลยอะพื้นนะพี่น้อง สามก็คือนักท่องเที่ยวหลาย นักท่องเที่ยวก็เยอะนะทุกคน ส่วนหลายก็จะเป็นแบบต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะ พู้นทางพู้นให้เราขึ้นไปเบิ่งเครื่องบินนะพี่น้องเอ้ย อุ้ย เขาเจ้ามีอันนี้มาเฮ็ดใหม่เด้อนี่พี่น้อง สวยงามจริงๆ งามเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งขาเข้า เมื่อกี้นี้นะอันนั้นก็จะเอิ้นขา เข้า ตรงนั้นน่ะทุกคนแต่มาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเอิ้นขาเข้าหรือขาออกวะ อันนี้เป็น เดี๋ยวสิไปอ่านมาก่อน คนละโซนเนาะแต่ละโซนก็จะบ่คือกัน ฝั่งนี้น่าจะเป็นขาเข้านะพี่น้อง ข้อยก็อ่านข้อยก็บ่รู้เรื่องปานใดทุกคน อันนี้น่าจะเป็น ขาออกบ่หรือขาเข้าบ่แน่ใจแต่ว่าก็คนก็หลายหลาย อืม อ๋อ คนเยอะมากค่ะพี่น้อง อ๋อเมื่อกี้นี่น่าจะเป็นขาออกเนาะ ทางพี่น่าจะเป็นขาเข้าพี่น้องเอ้ย สงสัยเขาเจ้ามาเที่ยวแล้วแล้วเขาเจ้าสิกลับประเทศประมาณนั้นเนาะทางนั้นน่ะ อันนี้ก็เป็น ขาเข้าจะอยู่โซนนี้นะทุกคน นี่เห็นไหมพี่น้องข้างบนนะก็จะบอกว่าบริการดูเครื่องบินเนาะโอ้ อยู่ทางบนเห็นบ่พี่น้อง บริเวณดูเครื่องบินนะ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเบิ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ขอเลาะ ชมบรรยากาศอยู่ ภายในสนามบินให้ ก่อนเนาะพี่น้อง อ๋อ อ๋อ ทางนั้นแฮ่งคนแฮ่งหลายพี่น้องเอ้ย กว้างใหญ่จริงๆ มันก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่งรอแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะมีตู้ ATM ให้กดเงินนำ มีบ่อนแลก เงินอิหยังซี้นะ สงสัยสิกลับอิสราเอลแล้วนี่พี่น้อง นี่แล้วก็แบบเที่ยวบินขาออกนะคะอ๋อทางนี้เป็นขาออกแม่นบ่ ทางนี้ขาออกทางนั้นขาเข้าบ่ข้อยก็งงอยู่พี่น้อง ก็สับสนอยู่นะ ประมาณนี้เด้อทุกคนพู้ โอเคค่ะบัดนี้เราสิพาพี่น้องไปเบิ่งเครื่องบินซะก่อนเนาะ ก่อนที่เราสิกลับ พี่น้องอันนี้นะน้ำก็งงว่าเขาเจ้าตั้งไว้เฮ็ดหยังเนาะ งงอยู่เลยเขาเจ้าตั้งไว้จั่งซี้น่ะ คืออะไรคะท่านผู้ชมพอมีใครรู้บ้างไหม เราบ่รู้แหล้วเห็นแต่เขาเจ้าตั้งไว้จั่งซี้เราบ่รู้ว่า ไว้กดเงินบ่หรือว่าอะไร หรือว่าเป็นแบบเช็กตั๋วอัตโนมัติบ่พี่น้อง สบายดีท้าวเวสสุวรรณ สบายดีเด้อท้าวเวสสุวรรณเด้อ หลังจากที่บ่ได้มาหา เป็นเวลาประมาณ3 เดือนเนาะ โอ้เพิ่นมีเซเว่นนำเด้อพี่น้องเด้อ เซเว่นก็มีเนาะ ร้านค้า สบายดีท้าวเวสสุวรรณ สวัสดีค่ะ ยักษ์ใหญ่นะคะ ห้องน้ำผู้สูงอายุ อ๋อบ่แม่นห้องน้ำสุขาหญิง ห้องน้ำผู้หญิง พี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่นมีเซเว่นเนาะเพราะว่า น้ำมาแต่ก่อนรู้สึกว่าบ่มีเซเว่นเดะ ทุกคน มีเซเว่นแล้วนะ ทุเรียนนะคะทุกคน อ๋อขนมปังวะเนี่ย รองแป้งทุเรียน ซาลาเปาทุเรียน โอ้ทุเรียน400พี่น้องทุเรียนอบแห้ง ถุงนี้400สตรอเบอรี่260พี่น้องท้าวเวสสุวรรณน่ะ เพิ่นแต่ละ ท่านนะเพิ่นจะบ่คือกันเนาะจะมีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินเนาะแล้วก็สีแดงนะพี่น้อง ออกมาแล้วจากเซเว่นนะพี่น้องราคาก็สูงอยู่นะจ๊ะ ราคาก็ มีแต่40ข้าวก็ปกติเคยซื้อในเซเว่น27 บาทเนาะอยู่นี่ก็ประมาณ เท่าใดก็39 บาท ก็เลยบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้อง น้ำก็เลยสิพาพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งเครื่องบินก่อนกลับเนาะทุกคน เพราะว่าจักหน่อยน้ำก็กลับเดี๋ยวสิออกไปหากินอยู่ทางนอกดีกว่าเนาะ อยู่นี่ถามว่าแพงบ่ก็ราคาก็ค่อนข้างจะสูงเนาะพี่น้อง ไป โครงสร้างแบบใหญ่อลังการเลยเดะพี่น้อง สนามบินน่ะ นี่จ้า ทางนี้ โอ้ดีทุกคน อ๋อเพิ่นบอกว่าห้ามรับประทาน อาหารบริเวณนี้หากฝ่าฝืน จะดำเนินการตาม มาตรการรักษาความปลอดภัยท่าน โอ้สรุปเรากินอาหารไม่ได้ดีเลย เราไม่ได้ซื้อเข้ามานะคะทุกคน แต่ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องบินนะคะ จ้าเราต้องขึ้นมาทางนี้อีกนะคะ คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ส่วนนี้ก็เป็นชานศาลาที่เพิ่นให้เรามานั่งเบิ่งเครื่องบินเนาะพี่น้อง นี่ทุกคนเห็นบ่ เครื่องบินลำใหญ่ๆ โอ้ย ลำนั้นกำลังลงมา เห็นบ่พี่น้อง ลำนั้นกำลังสิลง ลงแต่อยู่พุ้นเนาะ แล้วก็ค่อยๆ ไหลเข้ามาเลยเนาะพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาสิขอเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงส่ำนี้นะจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป ไม่กดข้ามโฆษณา ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย